สิบแปด เขาบอกว่าจงพิจารณาการให้เหตุผลต่อไปนี้ เหตุแรกเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนทุกจำนวนเป็นจริง เหตุที่สองจำนวนคี่เป็นจำนวน เหตุที่สาม ห้าเป็นจำนวนคี่แล้วผลคือ A เขาถามว่า A มันควรแทนด้วยข้อความใดนะครับ วิธีการในทำในการทำโจทย์เรื่องอความสมเหตุสมผลเนี่ยใช้วิธีการเขียนแผนภาพนะครับ ดูจากเหตุก่อนเหตุให้อะไรมาบ้าง เริ่มที่ข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าจำนวนทุกจำนวนเป็นจำนวนจริง แสดงว่าถ้าสมมติวงกลมเล็กๆด้านในเป็นจำนวนนะครับ วงกลมใหญ่เนี่ยเป็นจำนวนจริงหรือ R มีอะไรอีก เขาบอกว่าจำนวนคี่นะครับจำนวนคี่เป็นจำนวน แสดงว่าจำนวนคี่ก็อยู่ในนี้เนาะ ปึ๊บ นี่คือจำนวนคี่ จำนวนคี่เป็นจำนวน แล้วเหตุอีกอันนึงคืออะไรครับ ห้าเป็นจำนวนคี่นะครับ ห้าอยู่ด้านใน ปึ๊บ เป็นจุดหนึ่งจุด นี่คือเลขห้านะครับ นี่คือเลขห้า แล้วผลควรเป็นอะไรดี เขาบอกว่าข้อสรุปข้างต้นสมเหตุสมผลถ้า A แทนข้อความใด มาดูช้อยแรกครับ ห้าเป็นจำนวนเฉพาะ เหตุได้พูดถึงจำนวนเฉพาะไหม ไม่ได้พูดถึงนะครับ มายังไง ตัดไป ห้าเป็นจำนวนตรรกยะนะครับ เหตุไม่ได้พูดถึงตัดไป ห้าเป็นจำนวนอตรรกยะ เหตุก็ไม่ได้พูดถึงนะครับ ตัดไป ห้าหารด้วยสองไม่ลงตัว มาจากไหนอีกแล้วนะครับ เหตุไม่ได้บอกนี่ สุดท้าย ห้าเป็นจำนวนจริง จริงไหมครับ ห้าเนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆอยู่ใน R นะครับ นั่นคือจริงนั่นเองนะครับ จึงทำให้ผลตอบข้อห้านะครับ สิบแปด ตอบข้อห้า